คำเตือนรายการนี้เป็นรายการที่รีวิวการเล่นเกมทุกแนวทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์มีคำพูดที่หยาบคายมากมายเป็นรายการที่ไม่เหมาะสมสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีเชิญรับชมรายการกันเถอะ สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับต่ายอีกครั้งวันนี้มารีวิวเกม The House Life เย้ เฮ้อ มีอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ ใคร อะไรยังไงที่อยู่ในบ้านนี้ Nobody has seen them anymore เฮ้ย มันมีปีศาจอยู่ที่นี่เหรอวะ เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ไม่ต้องอ่านให้มันเสียเวลาแล้ว The House น่ากลัว เฮ้ย ตัวอะไรวะ เอเลี่ยนเหรอ โอ้โห เขาบอกว่าให้เลื่อนหน้าจอซ้ายขวาแล้วก็ โอเค โอ้ยนี่เกมมือถือแล้วเนี่ยเหมือนเกมแม่งเจ๋งว่ะ เกมนี้ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเล่นนะท่านผู้ชม เกมมือถือ น่ารักน่ารักตรงไหน เราจะเข้าไปเล่นยังไงวะเนี่ย เอาแบบโล เลือกนี่ start game อ่ะ สตาร์หรือยัง โอเค แล้วมันออกจากห้องนี้ไงเนี่ย อ๋อ จิ้มเข้าไปก็จิ้มได้แต่ อันนี้คือเปลี่ยนภาษาเหรอ มีภาษารัสเซียกับภาษาอังกฤษ ออกไงอะ ประตูทางออกด้านไหนเนี่ย คือตอนเล่นเกมเนี้ยมัน ไม่ได้เปิดแสงมือถือหน้าจอสว่างเท่าไหร่ มันมืดมากมันก็เลยแบบมองไม่เห็น <laughs> ว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันเดินโคตรไวเลยวะ เดินอย่างกับวิ่งเลยอะ โห โอ้โห อาหา อ่า มีไฟฉายให้สักกระบอกไหม มันเดินยังไงวะ อ้าว อ๋ออยู่ห้องไหนเนี่ยอ๋ออยู่ที่เดิม ชักจะเมาอะ นี่ไง โอเค โหลด โอ้โหกว่าจะหาทางออกเจอพระเจ้า พระเจ้า นี่ไง นี่คือ ไฟฉายใช่ไหม ฮะทำไมมันหยิบไม่ได้อ่ะ เป็นส้นตีนอะไรเงี้ย เข้าไปหยิบเข้าไปหยิบแล้วเอ๊บ ไม่มันหยิบไม่ได้อ่ะ หยิบเออไม่ได้ก็ เงิบ ได้ไหมอ่ะ โอเค หยิบเข้าไปเลย เย้ได้ไฟฉายมาแล้ว โห ดูแบบ เอ้ย เกมมันทำดีไปบอกว่ามันโคตรน่ากลัว โหดูสภาพดีท่านผู้ชม เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะมาฮะตื่นแล้วอ่ะ ไปสำรวจห้องไหนก่อนดี โอเค เราไปห้องด้านหน้านี้ก่อน โอ้ยประตูแบบ มันใช่เลยอ่ะ โห เฮ้ย สรุปมันให้มาเดินหาอะไรเนี่ย อันนี้มีอะไรอ่ะ โห โคตรเก่า โคตรล้าง โคตรสกปรก เฮ้ย ในห้องนี้ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ข้างหน้านี้มีประตูออกได้ไหม ออกไม่ได้ แปว โอ้ โอเค ห้องนี้ไม่เจออะไร เราไปสำรวจห้องอื่นต่อ เดินให้ว่องซอยขาให้ไว เฮ้ย ตกใจ นึกว่าเจออะไรไม่มีนี่หว่า แงบ แฮบ เข้าไปในห้องนั้น โห อือหือ ได้โทรศัพท์ โอ้ย ดูแบบสภาพแบบ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ห้องนี้มันไม่เห็นมีอะไรเลย หน้าต่างแตกๆผุๆบรรยากาศในบ้านมันโคตรน่ากลัวเลยว่ะ กลัวแล้วเสียงแบบ อื้อหือ เกมนี้ขอเล่นไม่จบเกมดีกว่า มันต้องหนีผีเลยโดนสัตว์ประหลาดแดก เกมนี้มันเหมือนกับแบบมันไม่มีผีหลอกอะไรเงี้ยท่านผู้ชมมันเหมือนแบบว่า เราต้องคอยหนีสัตว์ประหลาด ใช่ไหมอ่ะ ใช่ดิ แกแบบกระจัดกระจายสุดๆ ส่วนใหญ่พวกเกมแนวสยองขวัญนี่จะแบบ เข้าไปในบ้านร้าง ไปทำภารกิจหาของหากุญแจ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุ้น ไปด้วยว่าจะแบบผีโผล่มาตอนไหนในเกม <gasps> เฮ้ย ไอ้สัสเหี้ยอะไรวะเนี่ย โห เก่าสัสสัสอะเปิดตู้เย็นมามีของกินไหมแมว ว่างเปล่า <laughs> สำรวจมามันไม่เห็นเจออะไรเลยวะเนี่ยเปิดตู้นี้ดิ เงียบ ไม่มี อันเนี้ยอันนี้มีอะไรอะ เงบ มีแต่กระป๋อง เก่าๆขึ้นสนิมกับกล่อง อะไรก็ไม่รู้ เช็ด ออกมาแล้ว เออเมื่อกี้เข้าห้องไหนวะเนี่ยงงห้องละ เฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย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  เอาตัวอะไรแดงๆวะ กูจะโดนมันแดกไหมเนี่ย ฮ่าฮ่ามันจะโผล่มาหรือเปล่า หาที่หลบได้ไหมอะ ประตูมันปิดได้หรือเปล่าวะ ห้องนี้ ดันเข้าไป โอเค ขอเป็นห้องน้ำ โห ห้องน้ำแบบ มันบรรยายไม่ถูกว่าแม่ง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันโผล่มาแล้วปะวะ วิ่งหนีได้ไหมอ่ะ แวบ ห้องนี้ห้องนี้ดูแล้วดูแล้วดูแล้วดูยัง มันจะโดนสัตว์ประหลาดแดกปะวะเนี่ย มันน่าจะไปห้องอื่นอยู่มั้ง รีบวิ่งก่อนโกยแนบ ซอยขาให้ว่องให้ไว นี่เรียกว่าแบบเพ่นเลยอะ เฮ้เหมือนเมื่อกี้นี้ เห็น ห้องนี้มันล็อก ทำไมมันล็อกอะทำไมมันเปิดไม่ได้วะ ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ เข้าไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โอเค เดินเข้าไป แล้วมันให้มันต้องไปหากุญแจหรือเปล่าวะฮะ สงสัยต้องไปหากุญแจท่านผู้ชมอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันจะโดยตัวนั้นมากินไหมวะเนี่ย เมื่อกี้ห้องซ้ายดูแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ มันเดินไปไหนแล้ววะ นี่ห้องนี้เปิดอยู่ เข้าไปดูในห้องนี้ดิ สำรวจ ในตู้มีอะไรมี เปิดดิ เจอมีกุญแจไหม มันน่าจะให้หากุญแจหรือเปล่า ไม่เจออ่ะ คือเกมมันให้ทำอะไรอ่ะเฮ้ย ไม่มีอะไรเนี่ยหว่าจะลุ้นทำไมเนี่ย <laughs> ลุ้นระทึกไปด้วย ไม่มีอะไรท่านผู้ชม <laughs> แกมันดึงลงมาได้หรือเปล่าวะ โอ้โห ห้องนี้มีอะไรวะ นี่ เฮ้ย ตกใจหมดแม่งของตกไอสัตว์ ขี้โหดตดไหลมาแล้วเนี่ย โห นี่ไงกุญแจเจอแล้ว มันเอาไปเปิดห้องไหนอะ โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง เฮ้ยเหมือนได้ยินอะไรเหมือนตัวอะไรเดินมาหรือเปล่า เฮ้ย จะโดนมันแดกก็เปล่าวะเนี่ย ไม่มีอะไรนะ มีอะไรหรือเปล่าอะ เสียงมันแบบ ฮ่าฮ่าฮ่า โผล่ไหมอ่ะอึ๊บ อึ๊บ โอเคไม่มี มีแล้วหน้านี้ประตูปิดประตูเปิดประตูให้ว่องเร็วพาเข้าไปเปิด โอ้โห มีตู้อะไรด้วยอ่ะ เปิดแม่งทุกตู้วินาทีนี้ท่านผู้ชมมีกระดาษเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ยปิดตู้ให้เหมือนเดิม สรุปในตู้มันมีมาให้เปิดแต่ไม่มีของที่เก็บได้ จะมีมาเพื่อ นั่นหน้านี้มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่หว่า โอ้ย โอ้โห ประตูมันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไม่มีกระดาษ เก็บได้ไหมกระดาษ กระดาษอะไรวะ ตรงนี้เปิดได้ปะเอาเปิดได้แงบ โอ้ย ไม่มีอะไรให้เก็บเลยอ่ะท่านผู้ชม ถ้ามันโดนตัว อีแดงๆนั่นมาแดกนี่คือไม่เล่นต่อแล้วนะไม่ไหว แกก็ไม่มีอะไรโอ้ มันให้หาอะไรวะเนี่ย ห้องนี้ เปิดประตูเข้าไปแล้วโลกเพ่ นี่มันเป็นห้องครัวนี่หว่า โอ้ย นี่ไงว่องให้ไว ฮะ โอ้โห อือหือ ถ้ายังไงท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe Channel ให้ด้วยละกันนะ เรามาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนต่อไปจะเล่นเกมแนวไหนเล่นเกมอะไร เราพบกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
เฮ้ย เดินออกไปโดนมันแดกไหมวะเนี่ย เฮ้ยมันมีอะไร ห้องหน้านี้ห้องอะไรวะ นี่ไงห้องที่ล็อก โอเค unlock ละ unlock เปิดดิเปิดดิ แงบ โห ทำไมแบบห้องมัน เยอะจังวะ อุ้ย ห้องนี้เลือดเพียบอ่ะ มีแขนด้วยอ่ะ โดนสัตว์ประหลาดแดกปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไงดีอะ เฮ้ยมันมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แขน แขนใครวะ มือไม่ใช่ดิมือ เออ มาแล้วอ๋อยัง เฮ้ยมันเหมือนมันเดินอยู่ข้างนอกเลยอะ ใช่ปะวะ ฮ่าฮ่า ฮ่า โดนแดก <laughs> เย็ดเชี่ย แม่งมาไม่ให้ซุ่มให้เสียง เสียงแม่งลั่นจอท่านผู้ชม